สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของลำดับเลขคณิตอยู่นะคะเป็นคลิปที่สี่แล้วสำหรับเรื่องราวของลำดับเลขคณิตเพราะว่าอย่างที่คุณครูเคยบอกว่าลำดับเลขคณิตนะคะมีโจทย์ตัวอย่างที่หลากหลายมากๆแล้วเราก็ได้เรียนรู้ไปแล้วแปดรูปแบบของโจทย์ตัวอย่างคราวนี้เราจะมาดูรูปแบบที่เก้ารูปแบบที่สิบกันว่า มันจะเป็นลักษณะใดได้บ้างนะคะอ่ะอันนี้ รูปแบบที่เก้านะคะ มาดูโจทย์แรกกันเลยรูปแบบที่เก้า e x เก้านะคะรูปแบบที่เก้า โจทย์เขาบอกว่าถ้าสี่ ถ้าสี่ a b c แล้วก็สิบหกอันนี้มีกี่พจน์คะเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าพจน์นะคะถ้าห้าพจน์นี้อ่ะ เป็นห้าพจน์ที่เรียงกันของลำดับเลขคณิตจงหา a b แล้วก็ c จงหา a b แล้วก็ c นะคะอ่ะมาดูวิธีทำ อ่ะ เราก็จะเห็นว่าจากโจทย์นะคะ จากโจทย์ โอ้ขอโทษค่ะจากโจทย์ เราก็จะเห็นว่าจากโจทย์เราจะได้ เอ หนึ่ง เท่ากับสี่แล้วก็ อ่ะเรารู้ สิ่งที่เขาให้มาที่โจทย์เขาให้มาก็คือ เอ หนึ่ง ก็คือนี่เรารู้ว่า เอ หนึ่ง เท่ากับสี่แล้วก็ A เท่าไหร่คะเนี่ย เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ เอ ห้า ใช่ไหมคะ เอ ห้า เท่ากับ สิบหก เพราะฉะนั้น มาดูก่อนว่าความเป็นลำดับเลขคณิต เอ สอง เนี่ย นะคะ เอ สอง ก็คือตัวนี้คือ เอ สอง ใช่ไหมคะมันจะเกิดขึ้นจากการที่เราเอา เอ หนึ่ง บวกด้วย D ใช่ไหมคะ ซึ่งนั่นก็คือ พอเอา เอ หนึ่ง บวกด้วย D ซึ่งนั่นก็คือเอาสี่บวกด้วย D ฉะนั้นถ้าเรารู้ค่า D เราก็จะแกะ A B และ C สามตัวนี้ออกมาได้เพราะฉะนั้นเราต้องไปหาค่า D จากสิ่งที่โจทย์เขาให้มานั่นเองนะคะก็คือ เอ หนึ่ง และ เอ ห้า อาจะได้ เอ ห้า เท่ากับ เราก็เชื่อมโยง เอ ห้า ไปหา เอ หนึ่ง ใช่ไหม เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก เอ ห้า เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกเท่าไหร่คะ สี่ ดี ใช่ไหม เอ ห้า เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก สี่ ดี ซึ่ง เอ หนึ่ง เอ ห้า ของเราก็คือ สิบหก เอ หนึ่ง ของเราก็คือ สี่ บวกด้วย สี่ ดี แค่นี้แก้ออกหรือยังคะ อ่าโดยปกติแล้วคุณครูจะชอบให้ตัวแปรนะคะอยู่ฝั่งซ้ายครูก็กลับข้างก่อนเป็น สี่ บวก สี่ ดี เท่ากับ สิบหก กลับข้างเลย อ่าครูจะกำจัดเลขสี่ตัวนี้ ครูจะกำจัดเลขสี่ตัวนี้ให้หมดไป ทำยังไงสี่ตัวนี้ถึงจะหายไปก็ต้องลบออกสี่ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น สี่ ดี เท่ากับ สิบหก ลบ สี่ หรือเท่ากับ สิบสอง นั่นเอง อ่ะ ครูจะทำให้สี่ตัวนี้หายไปก็ต้องเอาสี่มาทำไมคะหารใช่ไหมคะ ก็จะได้ d เท่ากับ สิบสอง หารด้วย สี่ ก็เป็น สาม นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราได้ค่า d เท่ากับ สาม นี่ เราได้ค่า d เท่ากับ สาม อ่ะ เราก็จะได้เป็น a เท่ากับ a ก็คือพจน์ที่สองใช่ไหมคะ a หนึ่งบวก d ใช่ไหม a คือพจน์ที่สอง อ่ะ เขียนใหม่ก็ได้นะ เดี๋ยวนักเรียนงง เอาใหม่นะ a อ่ะ พจน์ที่สองมีค่าเท่ากับ a ใช่ไหมคะ เอาใหม่เถอะวะ ทำไมคุณครูสับสนจังเลย เอาใหม่ เอาใหม่ อ่ะ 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 อันนี้เอาจริงละ อ่ะ a คือพจน์ที่สอง ซึ่งมันมีค่าเท่ากับ a หนึ่งบวก d b คือพจน์ที่สาม มีค่าเท่ากับ a สองบวก d c คือพจน์ที่สี่ มีค่าเท่ากับ a สามบวก d อ่ะ a หนึ่งก็คือ สี่ บวกด้วย d d ของเราก็คือ สาม มีค่าเท่ากับ เจ็ด a สอง นี่ไงคะ เราได้ละ a สอง มีค่าเท่ากับ เจ็ด บวกด้วย d คือ สาม มีค่าเท่ากับ สิบ a สาม นี่ไงคะ เราได้ละ a สาม ก็คือ สิบ บวกด้วย สาม เท่ากับ สิบสาม นี่นะคะ อ่ะ สรุปหน่อย ดังนั้น a เท่ากับ เจ็ด b เท่ากับ สิบ แล้วก็ c เท่ากับ สิบสาม แค่นี้เองนะคะ แค่นี้เอง อ่ะ ไปดูอีก อีกรูปแบบหนึ่งสำหรับโจทย์ลักษณะคล้ายๆกันกับแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้เขียนเป็นลำดับเรียงมาให้ แต่มันเป็นข้อความนะคะ เป็นข้อความ อ่ะ ให้เป็นโจทย์ตัวอย่างรูปแบบที่ สิบ นะคะ นี่จะคล้ายคลึงกันกับโจทย์เมื่อกี้นี้ แต่ว่าเขาไม่ได้เขียนมาเป็น ถ้าเป็นโจทย์นี้ เขาจะเขียนเรียงมาเป็นลำดับมาให้เลยเห็นไหม แต่ถ้าเป็นโจทย์นี้เขาจะมาเป็นข้อความ เป็นข้อความ อ่ะ มาดูโจทย์ตัวอย่างรูปแบบที่สิบกันนะคะ โจทย์เขาบอกว่าจงหาจำนวน จงหาจำนวนที่อยู่ระหว่าง หก และ สิบ ที่ทำให้ทั้งสามพจน์นั้น เป็นพจน์สามพจน์เรียงกันในลำดับเลขคณิตแปลว่ามีหกมีสิบแล้วก็ต้องมีตัวที่อยู่ตรงกลางตรงนี้อีกหนึ่งตัวทำให้มีสามตัวเนี้ย นะคะเป็นอะไรก็ไม่รู้แหละสามตัวเนี้ยเป็นสามพจน์เรียงกันในลำดับเลขคณิต อ่ะเพราะฉะนั้นจากโจทย์นะคะ จากโจทย์ จะได้ หก แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ครูให้เป็น A นะคะแล้วก็สิบ เป็น สามพจน์ ในลำดับเลขคณิต ซึ่งมี อ่ะมีอะไรคะเป็นสามพจน์ในลำดับเลขคณิตซึ่งมีมีอะไรโจทย์เขาให้อะไรมานี่ให้พจน์ที่หนึ่งกับพจน์ที่สามมาซึ่งมี เอ หนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่ เอ หนึ่ง เท่ากับหกและ เอ สาม เท่ากับ สิบ เช่นเดียวกันถ้าจะหาพจน์ที่อยู่ระหว่างพจน์อื่นๆถ้าเรารู้ค่า d เราก็ หาได้ทุกพจน์เนาะะเพราะฉะนั้นเรามาหาค่า d กัน เอ สาม เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกด้วย สอง ดี ใช่ไหมคะแล้ว เอ สาม ของเรามีค่าเท่ากับ สิบ เอ หนึ่ง ของเรามีค่าเท่ากับหกบวกด้วย สอง ดี ครูกลับข้างเป็นสอง หก บวกด้วย สอง ดี เท่ากับ สิบ ครูจะกำจัดเลขหกตัวนี้ก็ต้องเอาหกมาลบออกใช่ไหมคะหกลบหกก็หมดไปก็จะเหลือ สอง ดี ฝั่งนี้ก็จะได้ สิบ ลบหก ซึ่งมีค่าเท่ากับ สี่ นั่นเอง ครูจะกำจัดสองตัวนี้ก็ต้องเอาสองมาหารออกใช่ไหมคะสองหารสองหมดไปก็เหลือ d มีค่าเท่ากับสี่หารด้วยสองเท่ากับสองเพราะฉะนั้น เราได้ค่า d เท่ากับสอง a a นะคะเป็นพจน์ที่สองซึ่งพจน์ที่สองก็จะมีค่าเท่ากับพจน์ที่หนึ่งบวกด้วย d และพจน์ที่หนึ่งของเรามีค่าเท่ากับ หก d ของเรามีค่าเท่ากับ สองเพราะฉะนั้น a มีค่าเท่ากับ แปดนะคะ ดังนั้นสามพจน์ อ่าดังนั้น ดังนั้น ได้ ลำดับ เลขคณิต คือ หก แปดแล้วก็ สิบนั่นเองนะคะแค่นี้เองง่ายๆ เป็นรูปแบบของ โจทย์อีกรูปแบบหนึ่งที่คล้ายคลึงกันแต่ว่าเปลี่ยนวิธีการถาม นะคะเปลี่ยนวิธีการถามก็คือมีการพลิกแพลงไปอีกนิดนึงก็เท่านั้นเอง อ่ะ คราวนี้ มาดูโจทย์อีกรูปแบบหนึ่ง นะคะ เดี๋ยวโจทย์รูปแบบนี้คุณครูจะให้สองข้อเลยอ่ะ โจทย์รูปแบบที่สิบเอ็ด โจทย์รูปแบบที่สิบเอ็ดนะคะ โจทย์รูปแบบที่สิบเอ็ดเขาบอกว่า จงหาว่าระหว่างเจ็ดกับ หนึ่งพันหกร้อยสิบ มีจำนวนที่หารด้วยหกลงตัวทั้งหมดกี่จำนวนเจ็ดกับ หนึ่งพันหกร้อยสิบ อ่าวิธีทำนะคะ หนูก็ต้องหาจำนวนแรกให้เจอที่หกหารลงตัว เจ็ด หกหารลงตัวไหมไม่แปดไม่เก้าไม่สิบไม่สิบเอ็ดไม่สิบสองอ่ะตัวแรกคือสิบสอง นะคะอ่าเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะ จากโจทย์นะคะ ได้ลำดับ อ่าตัวแรกก็คือสิบสองใช่ไหมคะ ตัวต่อมาที่หกหารลงตัวสิบสอง สิบ แล้วก็ตัวถัดมาที่หกหารลงตัวคือสิบแปดถัดจากสิบแปดที่หกหารลงตัวคือยี่สิบสี่ไปเรื่อยๆจนถึง ตัวสุดท้ายคราวนี้ปัญหาจะอยู่ที่ตัวสุดท้ายที่หกหารลงตัวว่าเป็นเท่าไหร่อ่ะมาทดนะคะ ทดนะคะอันนี้หาตัวสุดท้ายนะคะ หาตัวสุดท้าย หาตัวสุดท้ายอ่ะก็เอา หนึ่งพันหกร้อยสิบ หารด้วยหก หนึ่งพันหกร้อยสิบ หารด้วยหก หกคูณสอง สิบสอง เหลือสี่ชักหนึ่ง หกคูณหก สามสิบหก เหลือห้าชักศูนย์ หกคูณแปด สี่สิบแปด เหลือสอง ความหมายก็คือว่า ถ้าเอาหกไปหารตัวเนี้ย มันจะเหลือเศษอยู่สอง นะคะมันมันเกินมาสองอ่ะ มันหารไม่ลงตัวมันเกินออกมาสองเพราะฉะนั้นถ้ามันจะหารลงตัวก็คือเราต้องเอาส่วนที่เกิน ไปลบออกมันก็จะได้หนึ่งหกศูนย์แปดนั่นเองนะคะอ้าวจริงไม่จริงลองหารดูหนึ่งหกศูนย์แปดหารด้วยหก หก สอง สิบสอง สี่ชักศูนย์ หก หก สามสิบหกเหลือสี่ชักแปด หก แปด สี่สิบแปดลงตัวเห็นไหมเพราะว่าอันเนี้ยมันหารไม่ลงตัวมันเกินมาสอง มันเกินมาสองทำให้กลายเป็นเศษตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาเศษไปหักออกมันก็จะลงตัวเองโดยอัตโนมัติดังนั้นเราก็จะได้ว่า ตัวสุดท้ายที่หารลงตัวก็คือ หนึ่งหกศูนย์แปดนั่นเองนะคะหนึ่ง หกศูนย์แปด นั่นเองนะคะ เป็นพจน์สุดท้าย อ่ะ จะได้ อ่ะ ทีนี้เราก็จะได้ว่า มันเป็นลำดับอะไรคะ เป็นลำดับ มันเป็นลำดับเลขคณิตใช่ไหมคะ เป็นลำดับเลขคณิต อ่ะหาโฟกัสกล้องไม่เจอ โอเค อ่ะ มันเป็นลำดับเลขคณิตใช่ไหมคะ ที่มันเพิ่มขึ้นครั้งละ หก นั่นเอง อันนี้ก็เพิ่มขึ้นหก อันนี้ก็เพิ่มขึ้นหก เพิ่มขึ้นทีละหกนั่นเอง ก็จะได้ เอ หนึ่ง เท่ากับ สิบสอง พอมันเพิ่มขึ้นครั้งละหก แน่นอนเรารู้เลยว่า d เท่ากับ หก ใช่ไหมคะ แล้วก็ เอ เอ็น เท่ากับ หนึ่งหกศูนย์แปด โดยปกติแล้ว เรามี เรามีสูตรเป็นพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิตก็คือ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d ใช่ไหมคะ สิ่งที่เราจะต้องหาให้เจอมี เอ เอ็น มี เอ หนึ่ง มี n มี d ตอนนี้เรารู้ เอ หนึ่ง รู้ เอ หนึ่ง รู้ d รู้ เอ เอ็น ต่อไปเราต้องหา n ใช่ไหมคะ ว่ามันมีทั้งหมดกี่ตัวที่หารได้ลงตัวใช่ไหมอ้าว และจาก เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่ง คูณ d จะได้ อ้าว เอ เอ็น ของเราเท่าไหร่ หนึ่งหกศูนย์แปด หกศูนย์แปด เท่ากับ เอ หนึ่ง ของเราเท่าไหร่ สิบสอง ใช่ไหมคะ เอ หนึ่ง สิบสอง บวกด้วย n รู้ไหมมีกี่ตัวไม่รู้ ลบหนึ่ง คูณ d รู้ไหมรู้แล้ว หก นะคะ อ่ะ คูณให้เรียบร้อยก่อนก็จะเป็น หนึ่งหกศูนย์แปด เท่ากับ สิบสอง บวกด้วย หก คูณ n ได้ หก n ลบหนึ่ง คูณหก ได้ลบหก สิบสอง ลบออก หก ได้ หก ใช่ไหม ก็จะเป็น หนึ่งหกศูนย์แปด เท่ากับ หก n บวก หก หก นี้มายังไงก็ สิบสอง ลบออก หก นะคะ ก็จะเหลืออยู่ หก อ่ะ ทีนี้กลับข้าง เพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณครูชอบให้ตัวแปรอยู่ฝั่งซ้ายนะคะ เท่ากับ หนึ่งหกศูนย์แปด ทีนี้กำจัดทีละตัว เอากำจัดตัวไกลก่อนก็คือ อยากกำจัดเลข หก ตัวนี้ ทำยังไง หก ตัวนี้จะหายไปก็ต้องลบออก หก อ่ะ พอลบออก หก หก หมดไปแล้วเหลือ หก n เท่ากับ หนึ่งห หกศูนย์แปดลบหกก็จะได้เท่ากับหนึ่งหกศูนย์สองนั่นเองอ่ะจะกำจัดหกตัวนี้ก็ต้องเอาหกมาหารใช่ไหมก็จะเหลือ n เท่ากับ หนึ่งหกศูนย์สองหารด้วยหก ก็ได้เท่ากับ หก สอง สิบสอง อ่ะทดก็ได้อ่ะทดทดนะคะ ทดนะคะหนึ่งหกศูนย์สองหารด้วยหก หก สอง สิบสองเหลือสี่ชักศูนย์ หก หก สาม สิบหก เหลือสี่ชักสอง หกคูณเจ็ด สี่สิบสอง เท่ากับสองร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ อ่ะดังนั้น ตอบได้เลยดังนั้น ระหว่าง โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดังนั้นระหว่าง เจ็ดระหว่างเจ็ดกับ หนึ่งพันหกร้อยสิบ มี จำนวน มีจำนวนที่ หก หาร ลงตัว ทั้งหมด ทั้งหมดสองร้อย หกสิบเจ็ด จำนวน นั่นเองแค่นี้เองนะคะแค่นี้เอง อ่ะเพื่อความเข้าใจที่มากยิ่งขึ้นคุณครูจะให้อีกหนึ่งข้อที่เป็นในลักษณะเดียวกัน อ่ะ ข้อนี้เขาบอกว่าระหว่าง ยี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีจำนวนที่ สิบสอง หารลงตัวกี่จำนวน อ่ะมาเลยค่ะวิธีทำ นะคะ วิธีทำ ก็มาหาตัวแรกที่ สิบสอง หารลงตัวก่อนจาก ยี่สิบ ยี่สิบ ไม่ลง ยี่สิบเอ็ด ไม่ลง ยี่สิบสอง ไม่ลง ยี่สิบสาม ไม่ลง ยี่สิบสี่ ลงไหม อ่า ยี่สิบสี่ ลงนะคะ จากโจทย์ ได้ลำดับ อ่า ยี่สิบสี่ ลงใช่ไหมคะ ตัวแรกคือ ยี่สิบสี่ ต่อจากนั้นบวกเพิ่มอีก สิบสอง ใช่ไหมคะ เออตัวต่อมาที่ สิบสอง หารลงตัวก็คือ สามสิบหก แล้วก็ สี่สิบแปด แล้วก็ หกสิบ ไปเรื่อยๆ จนถึงตัวสุดท้าย อ่ะคราวนี้มาหาตัวสุดท้ายกัน วิธีการหาตัวสุดท้ายก็ตั้งหารนะคะ สอง ห้า หก สอง หารด้วย สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ เหลือหนึ่ง ชักหก สิบสอง หนึ่ง เป็นสิบสอง เหลือสี่ ชักสอง สิบสอง สาม สามสิบหก ก็เหลือหก แปลว่าถ้าเป็น สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มันเกินมาตั้งหกนะคะ ดังนั้นเราก็เอา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ลบออก หก ก็คือลบตัวที่เกินออกมา ก็จะได้ สองห้าห้าหก นั่นเองนะคะ เป็นตัวสุดท้ายก็คือ สอง ห้า ห้า หก จะได้ เอ หนึ่ง เท่ากับพจน์แรกคือ ยี่สิบสี่ D รู้แล้วว่ามันเพิ่มขึ้นครั้งละ สิบสอง แล้วก็ เอ เอ็น ก็คือ สอง ห้า ห้า หก อยากรู้จำนวนว่าทั้งหมดนี้มันมีกี่ตัวก็หาค่า n นั่นเอง และจากก็ใช้สูตรเดียวเลยค่ะ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่ง คูณ d เอ เอ็น สอง ห้า ห้า หก เท่ากับ เอ หนึ่ง ยี่สิบสี่ บวกด้วย n ลบหนึ่ง คูณ d คือ สิบสอง นะคะ ก็จะได้เป็น สอง ห้า ห้า หก เท่ากับ ยี่สิบสี่ สิบสอง คูณ n ได้ สิบสอง n ลบหนึ่ง คูณ สิบสอง ได้ลบ สิบสอง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ สอง ห้า ห้า หก เท่ากับ เอา ยี่สิบสี่ ลบ สิบสอง ก็ได้ สิบสอง ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้เป็น สิบสอง n บวก สิบสอง สิบสอง นี่ มาจาก ยี่สิบสี่ ลบออก สิบสอง ก็เหลือ สิบสอง นะคะ จากนั้นพลิกกลับด้าน ก็จะเป็น สอง n บวก สิบสอง เท่ากับ สอง ห้า ห้า หก นั่นเอง ค่อยๆกำจัดทีละตัวจากตัวไกลก่อนนะคะ จะกำจัด สิบสอง ตัวนี้ ก็ต้องเอา สิบสอง มาลบออก ก็จะเป็น ก็จะเหลือ สอง n เนาะ สิบสอง เอา สิบสอง มาลบออกก็เหลือ สอง n เท่ากับ สอง ห้า ห้า หก ลบ สิบสอง ก็จะได้เป็น สอง ลบ สิบสอง จะไป สอง ห้า สี่ สี่ ใช่ไหมคะ อ่ะ จากนั้นกำจัด สอง ตัวนี้ก็เอาไปหารออกเป็น สอง ห้า สี่ อืม ขออภัยค่ะ ขอโทษที อ่ะ จากกำจัด สอง ตัวนี้ก็เอา สอง ไปหารออกนะคะ ก็จะได้ n เท่ากับ สอง ห้า สี่ สี่ หารด้วย สอง ซึ่งก็จะเท่ากับ สอง หาร สอง ได้ สอง หาร สอง ได้ หนึ่ง สอง สอง เป็น สี่ เหลือ หนึ่ง ชัก สี่ สอง เจ็ดสิบสี่ สองนะคะ อืม เยอะขนาดนี้เลยเหรอ ผิดตรงไหนเอ่ย อ๋อ นี่ไงคะ สิบสอง n สิบสอง n สิบสอง n ครูโผล่มาทางนี้เป็น สอง n อ่ะแก้ไขนะคะ ตรงนี้ต้องเป็น สิบสอง n เนาะ อันนี้ก็ต้องเป็น สิบสอง n เท่ากับ สองห้าสี่สี่ อ่ะ ตรงนี้เอาใหม่ สิบสอง n นะคะ อ่ะ จะกำจัด สิบสอง ตัวนี้ก็ต้องเอา สิบสอง มาหารออก ก็ต้องเอา สิบสอง มาหารออก เพราะฉะนั้นก็จะเหลือ n เท่ากับ สองห้าสี่สี่ หารด้วย สิบสอง โทษที อ่ะ ทดนะคะ สองห้าสี่สี่ หารด้วย สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ เหลือหนึ่ง ชัก สี่ สิบสอง หนึ่ง เป็น สิบสอง เหลือสอง ชัก สี่ สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ นี่ ลงตัว สองหนึ่งสอง ก็มีค่าเท่ากับ สองหนึ่งสอง นะคะ ดังนั้นเราก็ได้ข้อสรุปแล้ว เราได้ข้อสรุปแล้ว เราก็สรุปเลย ดังนั้น ระหว่าง ระหว่าง ยี่สิบ ถึง สองห้าหกสอง มีจำนวน ที่ สิบสอง หารลงตัว ทั้งหมด สองร้อยสิบสอง จำนวน นี่แค่นี้เองค่ะ อืม อ่ะ ดูเหมือนจะยากแต่จริงๆแล้วไม่ยากนะคะ ถ้านักเรียนฝึกทำแล้วก็ดูบ่อยๆ ทบทวนมันเยอะๆ ค่อยๆทำความเข้าใจกับสิ่งที่คุณครูสอน นักเรียนก็จะทำได้เองนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย